นะฮะขอบคุณ
อ่า รับรางวัล
เปิดเพลงแรกมาก็เอาเลยนะครับ สะดุดนะฮะขอบคุณครับ
สะดุดความหล่อตัวเองแล้วออกมา
สะดุดรักใครหรือเปล่า
สะดุดรักอะไรล่ะสะดุดเหล็กเนี่ย
สะดุดเหล็กนะครับ
น่ารักมากเลย
เดี๋ยว
หล่อมาก
สะดุดเฉยๆดินไม่ล้ม
วันที่ได้คำตอบพี่ฉันทนานะคะเดี๋ยวให้สามร้อยด้วยค่ะ
อืมพอรู้เราเป็นข่าวเลยอะ
นั่นแหละ
จดไว้สามร้อย
อยากเป็นข่าว
ครับ
อยากเป็นข่าวไหมล่ะ
ครับอะไรนะ
ฝากฝากพี่นาไว้นะ
อยากเป็นข่าวไหม
มาขอเป็นข่าวดีๆดีกว่า
พี่นาเดี๋ยวเอาไว้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยขอเพลง
ถ้าอยากเป็นข่าวดูปากกับผมเนี่ย
อืมเดี๋ยวก็ดึงผมออกแล้วที่เห็นใส่อยู่นะครับ
หล่อมากอ่ะ
เห็นใส่ผมก็ไม่ได้
ทุกคนเริ่มออกไป
วันนี้แต่งตัวชุดสูทเหลืองเหมือน
นี่นี่
พี่เอลตันนะใส่ชุดสุดท้ายตอนร้องเพลงเลยอะ
นี่
สงสัยต้องเข้าไปเปลี่ยนซะมั้งเนี่ย
สวัสดีทุกคนนะ
ลางไม่ดีแล้วเนี่ยแหม่
อ๋อขอบคุณนะครับ
โอ้ใจเย็นนะฮะใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
หล่อมากเลย
อะไรอันรับไปทำแล้วมาให้ผมรับแทนก็ได้นะฮะ
อ๋ออยู่ตรงนั้นแหละครับอยู่ตรงนั้นแหละครับดีแล้วฮะขอบคุณครับเอามาเดี๋ยวยิงยาวกันไปเลยนะฮะเพลง
ยิงยาวกันไป
หล่อจริงจังมาก
เดี๋ยวก็คุยกับน้องไลอ้อนนะครับ
เอาค่อยคุยกันนะให้ส่งจดหมายมาได้ขอบคุณครับนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีด้วยนะฮะ
เชิญรับชมชัดนะฮะขอบคุณ
อ่า รับรางวัล
เปิดเพลงแรกมาก็เอาเลยนะครับ สะดุดนะฮะขอบคุณครับ
สะดุดความหล่อตัวเองแล้วออกมา
สะดุดรักใครหรือเปล่า
สะดุดรักอะไรล่ะสะดุดเหล็กเนี่ย
สะดุดเหล็กนะครับ
เดี๋ยวสะดุดเฉยๆดินไม่ล้ม
วันที่ได้คำตอบพี่ฉัน
อยากเป็นข่าว อยากเป็นข่าวไหมล่ะ
ครับอะไรนะ
ฝากฝากพี่นาไว้นะ
อยากเป็นข่าวไหม
มาขอเป็นข่าวดีๆดีกว่า
พี่นาเดี๋ยวเอาไว้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยขอเพลง
ถ้าอยากเป็นข่าวดูปากกับผมเนี่ย
ใส่อยู่นะครับ
หล่อมากอ่ะ
เห็นใส่ผมก็ไม่ได้
ทุกคนเริ่มออกไป
ชุดสุดท้ายตอนร้องเพลงเลยอะ
สงสัยต้องเข้าไปเปลี่ยนซะมั้งเนี่ย
สวัสดีทุกคนนะ
ลางไม่ดีแล้วเนี่ยแหม่
อ๋อขอบคุณนะครับ
โอ้ใจเย็นนะฮะใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
หล่อมากเลย
อะไรอันรับไปทำแล้วมาให้ผมรับ
ขอบคุณครับเอามาเดี๋ยวยิงยาวกันไปเลยนะฮะเพลง
ยิงยาวกันไปครับ
อ่าเพลงเร็วกันก่อนเลย
อ่า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณย่าชอบม่วนเด้อนะคะ อืมหล่อมากเลย หล่อมากเลย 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 น่ารักมากๆนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ดูความน่ารักของลูกชายดูไปยิ้มไปนะคะ หล่อมากนะคะ พูดได้คำเดียวว่าหล่อมาก น่ารักมากๆเลย ลุคไหนก็หล่อนะคะแม่ๆดูไปยิ้มไป พูดจาน่ารักนะคะ สะดุดความหล่อใช่ไหม <laughs> อย่าสะดุดได้แต่อย่าสะดุดเหล็กนะคะ มาฟังลูกชาย
เฉยๆดินไม่ล้ม
วันที่ได้คำตอบพี่ฉันทนานะคะเดี๋ยวให้สามร้อยด้วยค่ะ
อืมพอรู้เราเป็นข่าวเลยอะขอบคุณครับ นะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ
เสียงดังฟังชัดนะฮะขอบคุณ
อ่า รับรางวัล
เปิดเพลงแรกมาก็เอาเลยนะครับ สะดุดนะฮะขอบคุณครับมาก
สะดุดความหล่อตัวเองแล้วออกมา
สะดุดรักใครหรือเปล่า
สะดุดรักอะไรล่ะสะดุดเหล็กเนี่ย
สะดุดเหล็กนะครับ
เดี๋ยวสะดุดเฉยๆดินไม่ล้ม
วันที่ได้คำตอบที่ฉันธนานะคะแต่ว่าให้สามร้อยด้วยค่ะ
อืมถ้าล้มเราเป็นข่าวเลยอ่ะ
นั่นแหละ
จดไว้สาม
ขอบคุณครับ
อยากเป็นข่าว อยากเป็นข่าวไหมล่ะ
ขอบคุณครับอะไรนะ
ฝากฝากพี่นาไว้นะ
อยากเป็นข่าวไหม
มาขอเป็นข่าวดีๆดีกว่า
พี่นาพี่นาเดี๋ยวเอาไว้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยขอเพลง
ถ้าอยากเป็นข่าวดูปากกับผมเนี่ย
อืมเดี๋ยวก็ดึงผมออกแล้วที่เห็นใส่อยู่ขอบคุณครับ
หล่อมากอ่ะ
เห็นใส่ผมก็ไม่ได้
ครับ
คนเริ่มออกไป
วันนี้แต่งตัวชุดสูทเหลืองเหมือนพี่เอลยอดรักใส่ชุดสุดท้ายตอนร้องเพลงเลยอะไม่ว่าเรา
นี่นี่นี่ นี่นี่
สงสัยต้องเข้าไปเปลี่ยนแล้วมั้งเนี่ย
สวัสดีทุกคนนะ
ลางไม่ดีแล้วเนี่ยแม่
ครับอ๋อขอบคุณนะครับ
โอ้ใจเย็นนะใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ
ถ่ายรูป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 
หล่อมากเลย
อะไรอันรับไปทำแล้วมาให้ผมรับแทนก็ได้นะฮะ
อ๋ออยู่ตรงนั้นแหละครับอยู่ตรงนั้นแหละครับดีแล้ว.